สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อช่วงปีใหม่นะคะ เราได้ชวนคุณผู้ฟังไปไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลชีวิตรับปีใหม่กันมาแล้วนะคะ ผ่านมาอย่างรวดเร็วค่ะ จนล่วงมาถึงใกล้กับเทศกาลตรุษจีนหรือว่าปีใหม่จีนเนี่ยนะคะ ต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ วัฒนธรรมจีนก็อยู่ในสังคมไทยของเรามาช้านานนะคะ ความเชื่อความศรัทธาการไหว้เทพเจ้าต่างๆ ไม่เพียงแต่คนไทยเชื้อสายจีนเท่านั้นนะคะ วัฒนธรรมเหล่านี้ยังกลมกลืนอยู่ในสังคมไทย วันนี้ก็เลยจะชวนคุณผู้ฟังค่ะ ไปเรียนรู้วัฒนธรรมจีนในสังคมไทย การไหว้เทพเจ้าของจีนมีความหมายอย่างไร เราจะไปพูดคุยขอความรู้กันกับอาจารย์เศรษฐพงษ์จงสงวนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ ภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ ติดตามกันได้ช่วงที่สองของรายการค่ะ แต่สำหรับช่วงนี้นะคะ มากันที่กิจกรรมในรายการสบายๆหลังข่าวของเรานะคะ มีชุดแก้วน้ำธนาคารเพื่อสังคมจากธนาคารออมสินหนึ่งชุดมอบให้ เพียงแค่คุณผู้ฟังนะคะ แสดงความคิดเห็นค่ะ โดยส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าว เลขที่ ห้าศูนย์หกทับสองหนึ่ง นะคะ ซอยรามคำแหง สามสิบเก้า วงเล็บเทพลีลา หนึ่ง แขวงเขตวังทองหลางกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube นะคะ รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลัง โดยค้นหาชื่อรายการหรือช่องของรายการค่ะ ไปที่ พี อาร์ Pro MassComm นะคะ พี อาร์ ขีดกลางค่ะ พี อาร์ โอ เอ็ม เอ ดับเบิล เอส นะคะ ซี โอ ดับเบิล เอ็ม ค่ะ ทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ซึ่งผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาคือคุณสมบูรณ์ป่านทองจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่นึงก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
เข้าสู่ช่วงที่สองของสบายๆหลังข่าวนะคะ วันนี้พูดคุยกันถึงวัฒนธรรมจีนในสังคมไทยค่ะ การเคารพสักการะไหว้เทพเจ้า มีความหมายมีความสำคัญอย่างไรนะคะ เรื่องนี้พูดคุยกันกับอาจารย์เศรษฐพงษ์จงสงวนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ ภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะ เรียนถามอาจารย์เลยค่ะ เรื่องของวัฒนธรรมจีน ตลอดจนความเชื่อความศรัทธาในการไหว้เทพเจ้าในสังคมไทยเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
จุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง
ครับ
ความเป็นมาเป็นยังไงคะอาจารย์
ความเป็นมาก็จริงๆความเชื่อคนจีนเนี่ยโดยหลักๆเนี่ยจะมีพื้นฐานอยู่จากหลักการของสามความเชื่อนะฮะหรือว่าจะเรียกว่าเป็นหลักความคิดหรือว่าปรัชญาจีนเนี่ยก็จะมีพื้นฐานก็จะมาจากความเชื่ออย่างของอ่าลัทธิขงจื้อ
ค่ะ ค่ะ
ลัทธิขงจื้อเนี่ยก็จะกล่าวถึงสอนเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมความกตัญญูหน้าที่ของบุคคลในสังคมนะฮะอย่างเช่นพ่อแม่ต้องดูแลลูกลูกก็มีหน้าที่กตัญญูต่อพ่อแม่นะฮะแล้ว
ค่ะ
ผู้ปกครองหรือขุนนางเนี่ยก็ต้องจงรักภักดีนะต่อผู้ปกครองผู้ปกครองก็จะต้องปกครองด้วยหลักเมตตาธรรมแล้วก็หลักของอ่ามีมนุษยธรรมอะไรต่างๆนะฮะอันนี้คือคือเรื่องของขงจื้อนะซึ่งมันจะอยู่ในพื้นฐานความคิดของคนจีนทุกคนโดยเฉพาะหลักกตัญญูเนี่ยเด่นที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อเรื่องปรัชญาเต๋าปรัชญาเต๋าเนี่ยเขาจะกล่าวถึงการเคารพธรรมชาติเคารพสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาตินะเราจะไม่ไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปฝ่าฝืนอย่างเช่นคันลองของสวรรค์คันลองของฟ้าดินต่างๆเนี่ยถือว่าให้ความเคารพนะถือว่ามนุษย์เนี่ยก็จะมีกำเนิดจากฟ้าและดินนะเพราะมนุษย์อยู่ตรงกลางระหว่างฟ้ากับดิน
ค่ะ
ส่วนหลักการอีกอย่างหนึ่งก็คือพระพุทธศาสนานะซึ่งพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปในจีนก็ประมาณ สองพัน กว่าปีนะฮะก็จากเอเชียกลางแล้วก็จากดินแดนอินเดียส่วนอื่นๆนะแล้วก็บางส่วนเชื่อว่ามาจากเซาท์อีสต์เอเชียด้วยนะฮะพุทธศาสนาเนี่ยก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำความดีนะฮะแล้วก็เรื่องของกรรมก็คล้ายๆกับพุทธแบบไทยนะเพียงแต่ก็จะมีความเชื่อเรื่องพระพุทธเจ้าทั้งในอดีตในปัจจุบันในอนาคต
อืม ค่ะ หลายภพชาติค่ะ
นะซึ่ง หลายหลายภพชาติแล้วก็ก่อนจะเป็นพุทธเจ้าเนี่ยก็ต้องบำเพ็ญเป็นวิถีของพระโพธิสัตว์
อืม
เราก็จะเห็นพระโพธิสัตว์มากมายจากพุทธศาสนาแบบจีนอย่างเช่นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์จากอินเดียในชื่ออวโลกิเตศวรพอมาถึงประเทศจีนเนี่ยก็ท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์แห่งความกรุณานะช่วยสัตว์อย่างไม่จำกัดแล้วก็ไม่มีขอบเขตนะเพราะนั้นความกรุณาของพระองค์ท่านเนี่ยก็เลยแพร่หลายจนกระทั่งพระองค์เนี่ยตามตำนานก็กล่าวว่าท่านก็อวตารได้ท่านจะช่วยใครก็อวตารไปไปเป็นลักษณะของบุคคลนั้นๆนะอย่างเช่นจะช่วยผู้หญิงก็อวตารเป็นผู้หญิงก็เลยเกิดภาพของพระโพธิสัตว์กวนอิมในร่างที่เป็นผู้หญิงที่เราเรียกกันนิยมเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเทพหรือความเชื่อที่กำเนิดจากพุทธศาสนานะนอกจากนั้นก็จะมีความเชื่อพื้นบ้านจีนอย่างการเคารพธรรมชาติอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เคารพภูเขาแม่น้ำแผ่นดินอะไรต่างๆเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของมนุษย์ยุคโบราณแล้วก็สืบต่อจากมาถึงคนจีนยุคปัจจุบันอันนี้คือกำเนิดของความเชื่อคนจีนก็จะมาจากหลักการเหล่านี้นะครับ
อืม ค่ะ คนจีนมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องคุณธรรม คุณงามความดี การกราบไหว้อะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วพอเข้ามาอยู่ในสังคมไทยก็เลยกลายเป็นคนไทยก็ซึมซับวัฒนธรรมเหล่านี้ไปด้วยถูกไหมคะอาจารย์
อ่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยอ่าก็ยัง มีหลักการคิดความเชื่อเนี่ยไม่ต่างกับคนในประเทศจีนเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะก็สืบทอดมาเพราะว่าบางส่วนเนี่ยสืบทอดมาจากครอบครัวนะครอบครัวที่อบรมสั่งสอนอะไรต่างๆพอเติบใหญ่มากลายเป็นในประเทศไทยเป็นคนไทยเชื้อสายจีนแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ทิ้งรากเหง้าความเชื่อเหล่านี้
ค่ะ
นะฮะก็ก็ยังมีอยู่เราก็จะพบเห็นต่างๆเพราะฉะนั้นความรักใคร่สามัคคีในหมู่พี่น้องอะไรพวกนี้หรือว่าคนแท้เดียวกันก็จะเกิดเป็นองค์กรต่างๆในสมาคมอ่าอย่างเช่นสมาคมตระกูลแท้สมาคมท้องถิ่นเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันอะไรพวกนี้มันก็มาจากความผูกพันอะไรจากวัฒนธรรมจีนเหมือนกัน
ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าเกิดถามถึงเทพเจ้าที่สำคัญเลยที่คนจีนสักการะบูชานี่พอจะนับได้ไหมคะ
อ่า
พอจะระบุได้ไหมว่ามีองค์ใดบ้าง แล้วก็แต่ละองค์มีความสำคัญยังไง
ก็ ถ้าถ้าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าโดยทั่วไปถ้าถ้าเราพูดถึงเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้าคนจีนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ถ้าเอาใกล้ตัวที่สุดเนี่ยเทพที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยก็คือเทพที่เราเรียกว่าเจ้าที่
ค่ะ
เจ้าที่เนี่ยเป็นเทพที่ดูแลพื้นดินที่เราอยู่อาศัย
ค่ะ
คนจีนเนี่ยจะถือว่าเทพที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเจ้าที่แล้วก็ส่วนใหญ่เจ้าที่เนี่ยก็จะดูแลชุมชนชุมชนที่เราอยู่ก็เป็นเทพพื้นฐานนะฮะเป็นเทพพื้นฐานนอกจากนั้นเนี่ยในบ้านคนจีนส่วนใหญ่ก็จะมีเทพอีกอย่างหนึ่งอย่างถ้ายุคโบราณก็จะมีเรียกว่าเจ้าเตา
อืม ค่ะ เจ้าเต่า
อ่าเจ้าเตาเนี่ยก็จะเป็นเทพที่อยู่ในบ้านเลยนะอยู่ในบ้านเลยซึ่งเจ้าเตาเนี่ยเขาถือว่าเตาไฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตนะถ้าบ้านไหนไม่มีการหุงต้มก็คือไม่มีชีวิต
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีคนอยู่อ่าเพราะฉะนั้นเตาไฟเนี่ยก็จะเป็นเทพพื้นฐานอีกองค์หนึ่งแต่เตาไฟเนี่ยเทพเตาไฟเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ดูแลความเป็นไปหรือจดรายงานความเป็นไปในครอบครัว
ค่ะ
ว่าครอบครัวเนี้ยเป็นคนดีกตัญญูทำความดีไหมหรือว่าเป็นคนที่ทำบาปทำชั่วอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะเขาก็จะบันทึกเหล่านี้จะอยู่กับเจ้าเจ้าเตาไฟและเจ้าเตาไฟเนี่ยสิ้นปีเขาก็จะไปรายงาน
อืม ค่ะ
ต่อเทพสูงสุดบนสวรรค์
อ๋อค่ะ
นะเพื่อเพื่อรายงานสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะอันนี้คือเดิมคือเจ้าเตาไฟแต่พอเป็นชาวจีนพ้นทะเลเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ได้จากเช่าเตาไฟเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเจ้าที่บางทีก็ไปเช่าอยู่อย่างเป็นห้องแถวอะไรต่างๆตึกแถวเนี่ยก็เลยเกิดเป็นเจ้าที่อีกแบบหนึ่งมาทดแทนเจ้าเตาไฟก็คือติจูเอียะ
ค่ะ ตี่จูเอี๊ยะอืม
นะหรือว่าอ่าซึ่งติจูเอียะจริงๆเนี่ยมีลักษณะของการเคารพบูชาเจ้าที่ในท้องที่ที่เราไปอยู่นะโดยผสมกับเจ้าเตาไฟสองอย่างเนี่ย
อืม
มิกรวมกันอ่าซึ่งก็จะเหมือนกับเป็นเจ้าที่ย่อยนะหรือว่าบางบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นการบูชาเคารพบูชาเจ้าของที่ดินที่เราไปอาศัยอยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเจ้าที่หรือติจูเอียซึ่งก็มักจะเห็นในบ้านคนเชื้อสายจีนนะ
อื ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นคนที่มีการค้าขายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยเราก็จะพบเทพเจ้าองค์หนึ่งที่มักจะอยู่ประจำร้านค้าหรือที่ชุมชนที่มีการค้าขายหรือชุมชนคนจีนก็คือเทพเจ้าปึงเถ่ากง
ค่ะ
ปึงเถ่ากงเนี่ยจะเป็นเทพเทพเหมือนกับเทพารักษ์ประจำชุมชนนะแล้วก็มีหน้าที่คุ้มครองนะปกป้องคุ้มครองแล้วก็ดูแลความเป็นอยู่ต่างๆสูงกว่าเจ้าที่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
อืม
อ่าสูงกว่าพระภูมิเจ้าที่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยปึงเถ่ากงจะมีกันแทบทุกบ้านที่เป็นร้านค้านะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญคนรุ่นใหม่อะนะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีเทพองค์อื่นมาทดแทนนะสำหรับคนที่ต้องการโชคลาภก็คือไฉสิงเอี๊ยะ
ค่ะ
อ่าหรือว่าเทพโชคลาภนะซึ่งอันเนี้ยเป็นเทพที่จะให้โชคหรืออำนวยโชคให้เรานะซึ่งทั่วทั่วไปนะทำการค้าก็ได้ไม่การค้าก็ได้แต่จริงๆไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยนอกจากให้โชคแล้วยังให้ความสุข
อืม ค่ะ
นะเราก็จะพบเห็นว่าการบูชาไฉสิงเอี๊ยะตอนนี้ถือว่าเป็นเทพที่ฮิตที่สุดในสังคมคนจีนหรือคนเชื้อสายจีนทุกแห่ง
อืม บางทีพบในปฏิทิน
อ่า
บางทีพบในหน้ามือถือด้วยนะ
ใช่แล้วก็การที่ไหว้ไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยเขาก็มีวันวันรับเทพเจ้าหลายวันนะโดยเฉพาะในคืนที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นตรุษจีนเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีประเพณีรับเทพเจ้าโชคลาภนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเห็นคนก็มักจะมักจะนิยมเดี๋ยวเราอาจจะตอนท้ายอาจจะมาเล่าเรื่องว่าว่ายังไงไฉสิงเอี๊ยะนะแต่อันนี้เราพูดภาพรวมไปก่อน
ค่ะ ที่อาจารย์เล่าให้ฟังมาก็คุ้นๆอยู่หลายองค์เหมือนกัน
ครับ
อาจารย์คะสงสัยนิดนึง
อ่า
แล้วรูปเคารพของเจ้าเตานี่เป็นยังไงอะคะ
เจ้าเตาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบูชาอยู่ที่เตาไฟอะนะก็จะเป็นมีการทำอยู่มีรูปวาดก็มีก็รูปวาดก็เป็นเทพชายหญิงเป็นสามีภรรยากันนะฮะแล้วก็จะเป็นคู่นะแล้วก็แต่โดยส่วนใหญ่ตามบ้านเรือนมักจะเขียนเป็นอักษรจีนอ่าไม่ค่อยมีเป็นรูปวาดอ่าส่วนใหญ่เขียนเป็นอักษรจีนเขียนชื่อเทพเจ้าเตาเป็นอักษรจีนมากกว่านะ
อืม อ๋อ ค่ะ เมื่อกี้สักครู่อาจารย์ได้พูดไปแล้วว่า เหมือนกับว่าเทพเจ้าของจีนที่เป็นการไหว้เฉพาะด้านไหว้องค์นี้เป็นด้านใด ไหว้องค์นี้เป็นอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่อย่างอย่างพูดถึงเทพที่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ปัจจุบันเราสนใจมากอย่างที่บอกว่าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเทพที่นับถือกันว่าไฉสิงเอี๊ยะหรือให้โชคลาภเนี่ยมีหลายองค์
ค่ะ
นะมีหลายองค์ไม่ได้มีองค์เดียวนะ
อืม
แต่ว่ามีมีหลายองค์โดยมีหลายตำนานบางองค์เนี่ยก็อำนวยอย่างเช่นเทพเจ้าบางองค์ซึ่งอ่าอย่างเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเรามักจะทราบกันว่าท่านเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์
ค่ะ
อ่าเพราะว่าตามประวัติท่านจงรักภักดีต่อเล่าปี่นะซึ่งเป็นอ่าพี่ร่วมสาบานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทพกวนอูเนี่ยนอกจากซื่อสัตย์แล้วเนี่ยคนทำค้าขายเนี่ยเขาก็ยังถือว่าท่านให้โชคลาภด้วย
อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นร้านค้าถ้าเราเห็นร้านค้าในต่างประเทศบางแห่งเขาก็ถือว่ากวนอูเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทพโชคลาภหรือไฉสิงเอี๊ยะด้วย
ค่ะ
ก็ก็ไหว้ได้สำหรับหลายบางท่านที่ศรัทธาเทพเจ้ากวนอูอยู่แล้วก็จะไหว้เทพกวนอูขอโชคขอลาภก็ได้หรือว่าอีกอีกองค์หนึ่งที่มักจะอ่าคนขอโชคลาภเนี่ยอย่างเช่นอ่าเจ้าพ่อเสืออ่าที่เราเรียกว่าเป็นเทพประจำศาลเจ้าพ่อเสือตรงวัดมหันนภารามนะฮะจริงๆองค์ท่านเนี่ยไม่ได้ชื่อเจ้าพ่อเสือนะองค์ท่านเรียกว่าเจ้าพ่ออ่าเป็นเทพประจำกลุ่มดาวทิศเหนือ
อา ใช่ๆ ค่ะ
นะเราเรียกว่าดาวดาวเหี่ยงบู้นะฮะเทพเหี่ยงบู้เนี่ยเนื่องจากท่านเป็นประธานศาลเจ้าพ่อเสือในกรุงเทพคนก็เลยเรียกท่านเป็นเจ้าพ่อเสือไปเลย
อื
นะฮะก็เลยเลยเป็นไงจริงๆตัวท่านเนี่ยเป็นเทพดาวดาวประจำทิศเหนือเนี่ยเขาอำนวยโชคอ่าคุ้มครองนะคุ้มครองแล้วก็ให้พรนะในหลายๆด้าน
ม ค่ะ
นะฮะรวมทั้งให้โชคลาภด้วยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนบางส่วนที่ค้าขายเนี่ยก็มักจะไปกราบไหว้ท่านนะ
อาจารย์แล้วเทพเจ้าที่ให้ความแข็งแรงมีไหมคะ
เราก็จะเห็นว่า
สุขภาพดี
มีก็เทพเจ้าที่ได้แข็งแรงเนี่ยก็จะมีหลายองค์นะ
ค่ะ
องค์ที่เรานิยมกันมากก็จะเป็นเรียกว่าหัวท้อเซียนซือนะหัวหัวท้อเซียนซือเนี่ยหรือหัวท้อเซียนซือเนี่ยท่านเป็นหมอยาในยุคสามก๊กนะเป็นแพทย์ในยุคสามก๊ก
ค่ะ
นะโดยในชีวิตจริงเนี่ยท่านเคยรักษากวนอูจากพิษธนูนะโดยที่ใช้วิธีผ่าตัดนะฮะ
อืม
หัวท้อเซียนซือเนี่ยท่านเรียกว่าเป็นแพทย์เทวดานะรักษาได้ได้ทุกโรคนะฮะแล้วก็แต่ตอนหลังเนี่ย ท่านจะรักษาโจโฉโดยการผ่าตัด
ค่ะ
ผ่าตัดสมองแต่ว่าโจโฉไม่ยอมนะก็เลยเอาท่านเนี่ยไปขังจนท่านเสียชีวิตเพราะโจโฉเข้าใจว่าจะมาลอบทำร้ายนะแต่หัวท้อเซียนซือเนี่ยก็จะมีองค์ท่านเนี่ยองค์สำคัญอยู่ในวัดมังกรหรือวัดเล่งโนยี่
อืม ค่ะ
นะที่เจริญกรุงนะฮะก็จะมีการไปไหว้แล้วก็ขอพรให้ท่านคุ้มครองเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
รวมทั้งมีการขอเซียมซียานะซึ่งเป็นเซียมซีเหมือนกับกำลังใจให้เป็นยายาทิพย์ของเทพนะอ่าอาจจะไม่ไม่ใช่เป็นยายาทางรักษาโรคโดยทีเดียวแต่อาจจะเหมือนกับเป็นการช่วยให้กำลังใจแล้วก็ให้เป็นสิริมงคลอย่างนั้นมากกว่า
อืมค่ะ
นะฮะก็ก็คนก็ยังนิยมไปที่วัดมังกรหรือวัดเล่งโนยี่นะฮะ
โอ้ค่ะ อาจารย์จริงๆศาสตร์นี้มีความรู้อีกเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
อ่า
ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ
ครับ
เวลาที่เราไหว้เทพเจ้าขอพรในช่วงเวลาทั่วๆไป กับช่วงตรุษจีนหรือว่าปีใหม่จีนเนี่ย
ครับ
หลักการเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ก็โดยหลักก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าหลักการของอ่าส่วนใหญ่เนี่ยคนจีนมีหลักการอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นช่วงต้นปีเนี่ยก็เราก็จะไหว้ขอพร
ค่ะ
นะฮะและช่วงปลายปีเนี่ยก็จะไหว้ขอบคุณ
อื ม
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ไม่ใช่ว่าคนจีนเนี่ยจะขอพรทั้งหมดเพราะคนจีนเขามองว่าต้นปีเนี่ยเราต้องการสิ่งดีสำหรับปีใหม่ดังนั้นสมัยก่อนเราจะเห็นว่าตามที่ต่างๆเนี่ยก็มักจะมีการตั้งปะรำพิธีตั้งเต็นท์ไหว้เจ้าอ่าการช่วงช่วง ประมาณช่วงหลังตรุษจีนเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยก็จะเจอนะมีการฉายภาพยนตร์หรือว่าเล่นงิ้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ที่เป็นลานกลางแจ้งในตามชุมชนเนี่ยแล้วก็เราจะพบอย่างเนี้ยอีกครั้งก็ประมาณปลายปี
ปลายปี
นะช่วงปลายปีก็อาจจะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาอะไรต่างๆเนี่ยจนกระทั่งเป็นเวลาที่ก่อนตรุษจีนนะก็จะทำพิธีกันจบก็จะมีการตั้งประลำอันนี้ก็คือการขอบคุณนะบางช่วงบางปีที่เศรษฐกิจดีก็อาจจะมีการขอบคุณต่างๆจัดงิ้วหลายคืนหรือมีฉายภาพยนตร์หลายคืนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการแสดงการขอบคุณ
อา ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งซึ่งหลักการของคนจีนเนี่ยดังนั้นเวลาเราจะเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยเวลาเราว่าอย่างเราที่เรียกว่าวันตรุษจีนอย่างปีเนี้ยวันตรุษจีนก็คือวันที่สิบนะสิบกุมภาครับวันวันที่เก้าก็เป็นวันไหว้นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนจีนเราเนี่ยเริ่มอย่างเช่นเราเริ่มเตรียมการเนี่ยก่อนตรุษจีนละนะก็คือตั้งแต่หลังวันที่ยี่สิบสองธันวาเป็นต้นมาเนี่ยมันจะเข้าสู่ฤดูหนาว
สิบ ค่ะกุมภา ค่ะ
นะแล้วก็คนจีนก็จะเริ่มเก็บกวาดบ้านเรือนอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าทำอาจจะทำจนถึงวันเจ็ดวันก่อนตรุษจีนก็ถือว่าสิ้นสุดการเตรียมการดังนั้นเนี่ยเมื่อถึงอย่างเช่นก่อนตรุษจีนเจ็ดวันก็ประมาณวันที่สามกุมภาเนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็นวันที่เทพเจ้าจะขึ้นสวรรค์
ค่ะ อืม
เทพเจ้าเต่าจะขึ้นสวรรค์ไปรายงานความดีอะไรของครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนั้นเขาก็จะไหว้ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
นะขอบคุณเทพเจ้าเต่าที่ดูแลเรามาหนึ่งปีอ่าและท่านก็จะขึ้นไปพูดสิ่งดีๆกับเทพเง็กเซียนฮ่องเต้บนสวรรค์ดังนั้นเนี่ยก็เลี้ยงท่านให้อิ่มหนำสำราญแล้วก็เออบางคนก็บอกไหว้ขนมหวานเวลาท่านไปพูดจะได้พูดเพราะๆนะพูดแต่เรื่องดีๆให้เรา
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นความเชื่อนะฮะก็เป็นงานเตรียมการส่งเทพเจ้าจากนั้นวันสิ้นปีเนี่ยเราก็จะมีการไหว้เทพเจ้าเป็นงานขอบคุณนะแล้วก็ไหว้บรรพบุรุษนะขอบคุณที่อ่าเป็นผู้ให้กำเนิดเราบุพการีต่างๆที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะเป็นการขอบคุณช่วงนี้ในการไหว้เนี่ยเขาก็จะมีการไหว้ตั้งแต่ช่วงช่วงสายๆหรือช่วงเช้าตรู่ก็มีคนไหว้ละ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไหว้เทพเจ้าและส่วนไหว้บรรพบุรุษเนี่ยก็จะเริ่มจากในบ้านเราก็นิยมช่วงก่อนเที่ยง
ค่ะ
ประมาณสายๆสักสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก่อนเที่ยงแต่ว่าถ้าในประเทศจีนเนี่ยบางท้องที่เขาก็ไหว้บรรพบุรุษช่วงบ่าย
ค่ะ
อ่าช่วงบ่ายเพื่อว่าพอไหว้เสร็จเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะล้อมวงทานข้าวกัน
อื ม
เป็นการล้อมวงทานข้าวเพื่อก้าวสู่ปีใหม่
ค่ะ
บางอย่างก็ปรับไปตามสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ
อืม ค่ะ อ่า คุยกันมาถึงตรงนี้จริงๆรายละเอียดอีกเยอะมาก
ครับ
มีคำถามมากมายอยากถามอาจารย์อีกเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า
ครับ ครับ
ช่วงเนี้ยเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย สำหรับผู้ฟังที่อยากจะไปไหว้ขอพรขอเทพเจ้า อาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ เรื่องของไหว้เรื่องสถานที่ต่างๆ
ก็เอ่อ จริงๆเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยของไหว้ก็จะมีแล้วแต่ว่าเรามีปัจจัยพร้อมด้านไหนอะนะมันก็จะมีตั้งแต่เนื้อสัตว์ต่างๆรวมทั้งผลไม้ขนมอะไรต่างๆเรามีความพร้อมยังไงก็เตรียมไปอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะแต่โดยทั่วไปเนี่ยก็จะนิยมเรื่องของส้มนะเพราะว่าส้มเนี่ยในความหมายของภาษาจีนเนี่ยมันเสียงออกเสียงตรงกับคำว่าอ่าไปกิกแปลว่ากิกแปลว่าสิริมงคล
อา ค่ะ
อ่าก็เลยใช้ส้มเนี่ยเป็นตัวแทนความเป็นสิริมงคลต่างๆนะบางคนก็ไหว้ส้มอย่างเดียว
ค่ะ
แต่นิยมที่นิยมก็คือส้มสี่ใบสี่ผล
อา
นะเพราะว่าเลขสี่เนี่ยก็หมายความว่าความสุข
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็นิยมส้มสี่ใบนะในการอวยพรนะในการขอพรจากเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการขอบคุณและรวมทั้งไปอวยพรปีใหม่ก็จะใช้ส้มอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะสี่ใบนะฮะแล้วก็โดยมีมีเคล็ดอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราไปอวยพรผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะหรือว่าอ่าอวยพรเพื่อนฝูงเนี่ยเขาก็จะหยิบส้มขึ้นมาสองใบแล้วก็เอาส้มของเขาเนี่ยคืนเรามาสองใบ
อืม
เหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนความสุขให้กันอ่าแล้วก็อวยพรซึ่งกันและกันอ่าอันนี้ก็หลักการง่ายๆก็คือเพราะฉะนั้นช่วงตรุษจีนเนี่ยเราจะเห็นว่าส้มเนี่ย
ความสุข ค่ะ ค่ะ
<coughs> เป็นผลไม้ที่นิยมที่สุดเลยครับ
ขายดี ค่ะ อ่า อาจารย์น่าเสียดายจังเลยค่ะ เวลาของเราไล่เข้ามาแล้ว โอกาสหน้านะคะ คงจะต้องเรียนเชิญอาจารย์มาพูดคุยกันอีก มีองค์ความรู้อีกมากมายเรื่องของวัฒนธรรมจีนในสังคมไทยนะคะ
ครับ
แต่โอกาสนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ
อาจารย์เศรษฐพงษ์จงสงวนนะคะที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับครับ ได้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องราวที่เราพูดคุยกับอาจารย์ในวันนี้นะคะ เป็นองค์ความรู้ทางด้านวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาค่ะ ทางรายการไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำใดๆนะคะ เนื่องจากว่าในสังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมที่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ประเพณี ภาษา ศาสนา ความเชื่อความศรัทธาที่แตกต่างกันค่ะ แต่เราก็สามารถนำมาประยุกต์ปรับเปลี่ยนสร้างความสมดุลพัฒนาไปได้ตามกาลเวลานะคะ เป็นสังคมที่เปิดกว้างด้านความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างแท้จริงค่ะก่อนจากกันไปนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับกิจกรรมในรายการในวันนี้นะคะ มีชุดแก้วน้ำธนาคารเพื่อสังคมจากธนาคารออมสินมอบให้หนึ่งชุดค่ะ เพียงแค่คุณผู้ฟังส่งจดหมายนะคะ มาที่รายการสบายๆหลังข่าวค่ะ ที่อยู่นะคะ เลขที่ ห้าศูนย์หกทับสองหนึ่ง ค่ะ ซอยรามคำแหง สามสิบเก้า วงเล็บเทพลีลาหนึ่ง แขวงเขตวังทองหลางกรุงเทพ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube ค่ะ รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังนะคะ โดยค้นหาชื่อรายการหรือช่องของรายการค่ะ พี อาร์ Pro MassCom นะคะ สะกดค่ะ P R ขีดกลาง P R O M A S S C O M M นะคะ พี อาร์ Pro MassCom ค่ะ ทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปค่ะ หมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะลา